สิบเอ็ด วันในเซิร์ฟเวอร์ ห้าแปดสอง ตัวบัคจานน็อตก็โผล่เกริวกันซุปมาแล้วครับทุกคน เออ สุดแค่ไหน เดี๋ยวไปดู ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าแปดสอง ใน ไอ ดี ของจานน็อตนะครับทุกคนนะ ก็เมื่อวานไม่ลงคลิปขอโทษจริงๆนะเมื่อวานอ่ะ มีคนทักมาไม่ว่าจะเป็นทางเว็บนะครับทุกคนนะ ผมต้องขอโทษจริงๆนะที่ไม่ได้ตอบนะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะผมเดินทางกลับจากกรุงเทพมาเชียงรายนะครับทุกคนนะต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะ แล้วก็สำหรับใครที่ทักเฟซผมไม่ได้จริงๆนะสุ่ม ไอ ดี และทักเฟซผมไม่ได้ทุกคนนะ ผมแนะนำให้ทุกคนทักที่เพจเต๋าเชนะผมขึ้นรูปเพจให้ดูนี่นะหรือว่าจะกดช่องทางการติดต่อก็ได้นะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะทยอยตอบให้หมดเลยนะครับทุกคนนะ ซึ่งเมื่อวานนะครับทุกคนนะเมื่อวานซืนนี่ผมจะบอกว่า ไอ ดี แตกอีกแล้วครับทุกคนนะกล่อง ยี่สิบห้า บาทนะครับผมตามจริงอ่ะไอ้กล่อง สิบ บาทก็มี ไอ ดี แตกนะแต่ ไอ ดี มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอลังการมากเท่าไหร่และผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยทุกคนนะผมเลยไม่ได้ลงให้ทุกคนดูนะ แต่ก็เดี๋ยวจะกลับมาลงให้เรื่อยๆนะเพราะว่าผมไปกรุงเทพทุกคนมันไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆนะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งนะตอนนี้อยู่นะครับทุกคนนะผมขอฝาก Richman Shop ของผมนะไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover อาร์ วี One Punch Man นะครับผมนะสามารถไปเติมได้ที่ Richman Shop แล้วผมโปรโมชั่นมากมายไปดูกันเลยไป
Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ BlackCloverMobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคครับทุกคนนะ และสำหรับใครกำลังมองหาเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man หรือเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man นะครับทุกคนนะ อนาคตอาจจะมี Black Clover อาร์ วี ด้วยนะครับทุกคนนะผมขอแนะนำเต๋าเชช็อปครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเติมสต็อกกล่องสุ่มเยอะมากๆนะทุกคนนะ คือ ไอ ดี ออกแล้วก็เติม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 เลยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าเราจะไม่ทำให้ในกล่องไม่มีของดีนะทุกคนนะเราพยายามเพิ่มของดีให้ทุกคนนะครับผมเพราะว่าทุกคนเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนให้ความสนใจกันมากนะครับทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้ลง ไอ ดี ด้วยนะครับทุกคนนะลง ไอ ดี ไปค่อนข้างเยอะนะผมตอนนี้ลง ไอ ดี ไปแล้วก็ตอนนี้ในเว็บเรามีกล่องสุ่มการันตีด้วยครับทุกคนกล่องสุ่มการันตีคือเราถ้าเราเหมาหมดกล่องอ่ะเราได้ ไอ ดี ไปเลยแน่นอนนะครับทุกคนนะหรือบางคนอาจจะซื้อประมาณครึ่งนึงก็อาจจะได้นะทุกคนมันอยู่ที่ดวงนะเออไปไปดูกันเลยไปสำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover หรือเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover ขอเสนอเต่าเชช็อปครับผมอัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนใครยังไม่มีสมาชิกสามารถไปกดที่สมัครสมาชิกได้นะครับผมสมัครสมาชิกก็กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ทุกคนนะผมจะกรอกมั่วไปนะ ดับเบิลยู อี อี ห้าห้า กันนะเป็นชื่อผู้ใช้ผมส่วนรหัสจะเป็นต้องตั้งขั้นต่ำเจ็ดตัวผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะผมยืนยันรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมส่วนอีเมลทุกคนใส่มั่วได้ผมเป็นอย่างเงี้ยผมใส่มั่วไปนะอีเมล
อีเมลผมใส่มั่วๆเลยทุกคนนะไม่ต้องใส่ถูกก็ได้นะสำหรับอีเมลทุกคนนะและกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคนนะอ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยทุกคนนะในเว็บผมก็จะมี ไอ ดี ดองตั๋วล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดทุกคนนะที่เปิดทุกวันเสาร์นะแล้วเป็นกล่องสุ่มสุลต่านทุกคนเริ่มต้นสิบห้าบาทมีเกลือทุกคนนะในกล่องก็จะมีพวกตั๋วดำ ไอ ดี ไก่ตั๋วแล้วก็เป็น ไอ ดี รหัสเทพนะครับผมแล้วก็เป็นเงิน wallet ทุกคนนะแล้วก็กล่องสุ่มสิบบาทวัดใจทุกคนนะกล่องนี้ก็จะมีพวก support ไอ ดี รหัสเทพแบบว่าไม่เทพมากทุกคนนะแล้วก็เป็นไก่ตั๋วแล้วก็ดองดำครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสุดเทพผมเป็นกล่องสุ่มสุดเทพแบบว่าไม่มีเกลือทุกคนนะในกล่องนี้ไม่มีเกลือกล่องละยี่สิบห้าบาททุกคนนะจะเป็น ไอ ดี ระดับเทพแบบหลาย ไอ ดี มากๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมสต็อกให้ทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเติมสต็อกให้นะผมแล้วก็มีเป็นเงิน wallet ไก่ตั๋ว support แล้วก็จะเป็น ไอ ดี ดองดำนะทุกคนนะสำหรับกล่องสุ่มระดับเทพนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมทุกคนสินค้าเพิ่มเติมก็เป็น ไอ ดี สุดเทพที่ตอนนี้ผมยังไม่ลงสต็อกทุกคนนะเป็น ไอ ดี วันพระแม่สุดเทพนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็น ไอ ดี อาร์ วี สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟล่าสุดนะทุกคนนะและสำหรับใครอยากได้โค้ดไปสุ่มฟรีทุกคนนะกดที่ติดต่อกดที่ติดต่อไปจะเด้งมาที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะสามารถมารับโค้ดสุ่มฟรีกันได้นะผมนะแค่แจ้ง username ที่สมัครในเว็บผมนะครับผมประมาณนี้ครับผมฝากกันด้วยครับ
โอเคครับทุกคนนะแล้วก็ไปดูกันเลยผู้โชคดีได้กล่องยี่สิบห้าบาทของผมเป็นยังไงนะไป
แตกอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี เทพนะครับทุกคนรายละเอียด ไอ ดี ไปดูกันเลย
แตกอีกแล้วครับทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี ในกล่อง ยี่สิบห้า บาทนะครับทุกคนนะซึ่งผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างทุกคนไปดูนะว่าคุ้มไม่คุ้มนะกับการเสี่ยงดวงนะครับผมนะมี จี โฟร์ มีโซนิกมีพี่ดำนะครับทุกคนนะมีซุยริว part สองมีทัชมากิ part สองมีโบลอนแล้วก็อีกมากมายหลายตัวนะครับทุกคนนะดูเดี๋ยวซุยริวมีอาวุธทัชมีอาวุธโอ้โหผมบอกเลยว่าตึงๆทุกคนนะแล้วมาดูกันตรงนี้ครับผมโอ้โหดูดิทุกคน ยู อาร์ ครบทุกตัวยกเว้นกระบองเหล็กครับทุกคนนะเออกล่องละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับทุกคนนะแต่สำหรับใครอยากสุ่มแบบการันตีก็มีกล่องแบบการันตีให้คนเลือกสุ่มกันด้วยนะครับทุกคนนะก่อนสุ่มผมก็ขอเตือนทุกคนนะว่าสุ่มแบบระมัดระวังด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีกับน้องคนที่ได้ ไอ ดี นี้ไปด้วยนะครับผมไปละจู้
โอเคครับทุกคนนะขอขายของนิดนึงนะครับทุกคนนะไม่ลงคลิปเมื่อวานนะเออไม่ลงคลิปเมื่อวาน ไม่เป็นไรเอาจริงอ่ะไอ้ผู้โชคดีเวลาได้กล่องสุ่มอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะตัดไปลงใน Shorts นะในลงใน Shorts คลิปคลิป Shorts ช่องผมนะทุกคนนะก็สามารถไปดูกันได้ในคลิป Shorts นะครับผมนะประมาณนั้นทุกคนนะติดติดตามหน้า Facebook ผมก็ได้นะผมจะแจ้งข่าวสารให้นะครับทุกคนและใครอยากได้โค้ดสุ่มฟรีเหมือนเดิมทุกคนนะไปทำ ตามกติกาที่ผมตั้งไว้นะกดไลค์กดถูกใจเพจผมนะเพจเต่าเชแล้วก็ส่ง username มาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้โค้ดไปสุ่มฟรีนะครับทุกคนนะมาดูกันทุกคนวันที่สิบเอ็ดในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองครับทุกคนโอ้โห จานน็อตโผล่เกริวกันซวบมาเลยครับทุกคนโอ้โหเวอร์ไปผมบอกเลยเวอร์ไปทุกคนนะเฮ้ยผมคือตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจานน็อตให้เปิดโบนัสการเติมเงินใน ไอ ดี นี้หรือเปล่าดิ อืมยังไม่เปิดแล้วกันเดี๋ยวเราถามจานน้อยชัวร์ก่อนผมลืมผมลืมผมลืมถามเลยว่าจานครับเปิดโบนัสการเติมเงิน ไอ ดี นี้ได้ไหมเดี๋ยวเราถามเดี๋ยวเราถามคลิปหน้านะทุกคนนะ มาดูทุกคนอันดับหนึ่งก็เป็นจานน็อตแน่สุดแหละครับผมอันดับสองเป็นแจ๊บนะครับทุกคนนะวันนี้จานน้อยผมเปิดพลังนะสูงอันดับสามตอนแรกเป็นน้องต้นวง username นะทุกคนนะซึ่งตอนนี้น้องต้นได้ขายไอดีไปแล้วครับผมคนสานต่อน่าจะเป็นคุณเจดนะครับผมนะที่มันตัวบัคห้าห้านะทุกคนนะมาสานต่อเพื่อเล่นกับจานน็อตนะครับผมอันดับสี่เป็นฟันน้ำนมอันดับห้าเป็นสเลดอันดับหกเป็นไก่ทะยานฟ้าน้องกั๊กนะครับผม อันดับแจกเออันดับเจ็ดเป็นพาร์เกอร์ครับผมอันดับแปดเป็นอาคาชิครับผมอันดับเก้าเป็นเวกเตอร์อันดับสิบเป็นจารุกิจคุณจารุกิจนะครับผมและเราดูของเราทุกคนเรามาแล้วครับทุกคนช็อตนี้เต๋าเชพระเจ้าเต๋าเชอยู่อันดับที่สิบสี่ของเซิร์ฟเวอร์ครับผมสายฟรีครับผมรอโบลอส return เออทุกคนไม่รู้จะทำได้เปล่านะกดไลค์กด subscribe ให้ผมเลยนะคือมันทำยากมากทุกคนโบลอส return อ่ะเพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรในการซื้อตั๋วดำเยอะมากๆนะก็พลังอาจจะไม่ขึ้นอย่างที่ผมเคยแจ้งกันไว้นะครับทุกคนนะส่วนผ่านด่านที่สองผมโอ้โหน้องแจ๊บไวจัดๆทุกคนนะแล้วก็ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่หนึ่งครับผมและกิวก็อยู่ที่หนึ่งแน่นอนนะครับทุกคนนะและซึ่ง ไอ ดี ของเฮียแม็กห้าแปดศูนย์ตอนนี้ก็ขายออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะเออเจ้าของใหม่ก็กำลังผ่อน ไอ ดี อยู่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราติดตามได้เลยว่าเจ้าของใหม่คือใครนะผมบอกเลยเจ้าของใหม่เป็นตัวบัคเซิร์ฟนี้ด้วยเฮ้ย เออบอกแค่นี้นะเจ้าของใหม่เป็นตัวบัคเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับทุกคนนะมาดูกันทุกคนกีริวกันซุปแล้ววันนี้จะน้อยให้ผมเปิดพลังนะผมขอกดย่าเปิดพลังเลยฟึบอือหือแปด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 ทุกคนโอ้โหพลัง ผมบอกเลยว่าพลังสวยจะจัดทุกคนนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนมันดันได้อีกเปล่าพลัง มันสามารถเปลี่ยนโยกของอะไรอีกได้หรือเปล่านะเออเออ อ๋อใส่โบลอแทนเกเรลฟึบอือเป็นเก้าแสนครับทุกคนช็อตนี้ โอ้โหพลังเป็นประมาณ เก้าแสนทุกคนตอนนี้พลังของจานนอนนะเก้าแสนสองหมื่นเกือบหนึ่งล้านทุกคน เซิร์ฟเวอร์เปิดประมาณสิบเอ็ดวันจะล่อไปหนึ่งล้านแล้วครับทุกคนคือเวอร์มากๆครับจานน็อตนะทุกคนนะไปดูกันใน house ก่อนเลยแล้วกัน ใน house มีอะไรกันบ้างครับผมใน house นะตอนนี้ปลด figure ไปถึงกรมที่หกนะคือเนี่ยสามารถดันพลังได้อีกทุกคนเห็นปะดันได้เยอะมากๆนะเออดันได้เยอะจริงๆนะแล้วก็ตรงนี้ผม ห้องวิจัยห้องวิจัยตอนนี้จานน็อตก็เปิดไปสองห้องครับผมเป็นโรงยิมยุติธรรมกับขั้นไอเป็นห้องวิจัยยุติธรรมกับพลังยีนนะครับทุกคนนะ ส่วนฝึกฝนครับทุกคนตอนนี้ก็ขั้นต้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นกลาง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งดันได้อีกเยอะแน่นอนเห็นปะดันได้เยอะมากๆนะทุกคนนะสำหรับโรงยิมนะก็น่าจะ อีกไม่นานแต่ทุกคนนะน่าจะสองล้านแน่นอนนะสำหรับ ไอ ดี ของจานน็อตนะส่วนไซตามะสตอรี่ทุกคนตอนนี้จานน็อตอยู่ที่บทที่เจ็ดนะครับทุกคนนะใครในกิลมีก็สามารถส่งให้กันได้นะนี่เห็นไหมอัพกันไปเอออัพกันไปเดือดๆแต่ทุกคนนี่ผมใส่อะไรดีอะใส่นี่แล้วกัน อัพกันไปแบบเดือดๆมากๆนะทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี ของจานน็อตนะผมบอกเลยว่าดูที่ของดองหน่อยแล้วกันขอส่องหน่อยเฮ้ยของนี้ ของนี้โอ้โหวันนี้วันนี้ไม่มีเติมทุกคนวันนี้ไม่มีเติมแต่อาจจะเติมเมื่อวานนะเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปนะทุกคนนะต้องขออภัยนะนี่ทุกคนดู มีลูกแก้วเอานี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ลูกแก้วอันนี้เป็นกล่องเลือกตัว กล่องเลือกตัวนี่คือกล่องอะไรอู้กล่องเลือกลูกแก้วครับทุกคนโอ้โห ไม่รู้มีแผนจะทำตัวเลยนะทุกคนรอติดตามมานะในไอดีของจานน็อตนะไม่รู้จะทำตัวอะไรต่อไปนะเล่นอีกทุกคนเรื่องหกสิบ เบิดของทองอีก พลังเด้งแบบพลังเด้งแบบกระฉูดกระฉาดอีกทุกคนนะเออบอกเลยโอ้โหของดองอีกแน่นๆนะทุกคนตอนนี้พีพีจานน็อตอันดับที่หนึ่งแน่นอนปะอันดับที่หนึ่งแน่นอนมีใครมาสะกิดปะโอ้โหมีคนมาสะกิดเฮ้ยพ่ายแพ้สเลดได้ไงวะเนี่ยจานน็อตเนี่ยขอดูสิ พ่ายแพ้ได้ยังไงโอ้โหปลดตัวชัวร์ ปลดตัวชัวร์จัดนะปลดตัวนะครับทุกคนนะใส่ไปซุยริวตัวเดียวนะโอ้โหแล้วสเลดก็มีซุยริวหรือเปล่าขอดูดิสเลดก็มีซุยริวบอกพี่ดำผมตึงจัดจัดทุกคนนะเออตึงจริงตึงจริงตึงจริงอะเดี๋ยวเราไปหวดคนในเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน เดี๋ยวเราใส่ไปหวดคนในเซิร์ฟเวอร์แล้วกันทุกคนเอาคอเกริวกันซวบแหละไปหวดไปหวดคนในเซิร์ฟเวอร์นะเดี๋ยวผมขอด้วนตอนนี้ซุยริวจานน็อตเป็น part สองนะทุกคนนะพี่ดำ part สองฟินิกแมนผมคาดว่าจานน็อตน่าจะทำ part สองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะหรือจะทำอัศวินก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะต้องรอติดตามนะเกริว part หนึ่งครับผมประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวไปไล่หวดคนในเซิร์ฟเวอร์หน่อยละกันนะผมเอาน้องแจ๊บคนแรกเลยหรือป่ะเอาน้องแจ๊บเลยป่ะ เดี๋ยวเขาดูดิจัดตัวเอาใส่ของความเร็วให้หน้ากากหวานหรือเปล่าหรือไม่จำเป็น ฟึบอาเคโอ้โห ทุกคน โอ้โห ผมบอกเลย โคตรเวอร์ครับทุกคนโคตรเวอร์เออดูของดูของความไวดีโคตรเวอร์ทุกคนเอาประมาณนี้นะ ผมดับตัวประมาณนี้นะทุกคนนะเอาเอ้ยทัตสึมิกิโชว์ดีกว่าทัตสึมิกิโชว์ดีกว่าเดี๋ยวพี่ดำพี่ดำค่อยออก skill พี่ดำค่อยออก skill อ่ะน้องแจ๊บคนแรกเลยกันครับผมนะ น้องแจ๊บคนแรกเลยละกันจัดไป เปิดก่อนได้ปูดอีกแล้วครับผมช็อตนี้ หน้ากากหวานไวที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ buff ความไวให้กับแถวหน้าของจานนะครับผมและผมบอกเลยว่าเลื่อนหินทำลายฟ้าดอกนี้เข้าไปก็โคตรจุก เบิ้มหลานหกครับผม จุกจริงๆทุกคนแล้วชุบมาจากฟินิกแมนแล้วหมัดมังกรเหินนภาจังหวะนี้บึ๊บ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  บึ๊บ รับได้อยู่บ้ารับได้อยู่บ้ากระบองเหล็กบึ๊บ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 โอ้โหกระบองเหล็ก ชุบขึ้นมาผมช็อตนี้และคือ super telekinesis มาต่อครับผมโอ้โหเรียบร้อยทุกคนชุบกันมา มีกี่ชีวิตข้อสังเวยให้จานหมดไม่หมดครับผมช็อตนี้โอ้โห เลื่อนหินทำลายฟ้าส่วนคิดว่าบ้างผมและชุบกระบองเหล็กมาผมและมีเทรีบึ๊บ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  แล้วก็จังหวะนี้ยังไงต่อผมฟินิกแมนตีธรรมดาไหมผมแล้วกระบองเหล็กตีธรรมดามาครับผม แล้วก็หงลูกไฟล่วงไปแล้วครับผมเข้าสู่ turn ที่สองทุกคนนะ buff ความไวให้กับแถวหน้าของจานน็อตครับผมแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าปิดเกมเลยหรือเปล่ามาดูกันนะครับทุกคนนะเลื่อนหินทำลาย ฟ้า บึ้มกระบองเหล็กไม่ตายครับทุกคนนะแต่กระบองเหล็กน่าโดนหมัดมังกรเหินนภาบึ๊บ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 ปิดเกมหรือเปล่ามาดูกันโอ้โหติดไม่ไม่ติดกระดูกหักกันทุกคนไม่ไล่ตีต่อเสียดายมากแล้วคือ super telekinesis ครับผมน่าใส่ต้านทานเยอะนะสำหรับกระบองเหล็กน้องแจ๊บเนี่ย ผมบอกเลยน่าใส่ต้านทานเยอะนะครับทุกคนนะผลหรือผลต้านทานอาจจะเยอะนะแล้วกระบองเหล็กขอฟาดกระหน่ำสวนคือมาช็อตนี้ผมเก็บทัตสึมากิไปก่อนหรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้โคตรแรงทุกคนนะฟาดทีมาติดไม่ย่อท้อสองตัวผมเข้าสู่ turn ที่สามผมถือว่ายื้อนานๆอยู่นะถือว่ายื้อนานอยู่นะทุกคนนะแต่ buff ความไวให้กับแถวหน้ามาหลุมเดิมๆผมนะตัดเลือดกันไปงั้นเลื่อนหินทำลายฟ้าผม เบิ้มมาโอ้โหติดสนามพลังครับผม และต้องลุ้นกันว่าซีริวเตะติดกระดูกหักหรือเปล่าช็อตนี้บึ๊บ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 ติดครับผม แล้วก็ติดแล้วก็เตะต่ออย่างนี้เรียบร้อยผมน้องแจ๊บนะ โดนไปนะครับผมโอ้โหถือว่ากระบองเหล็กน้องแจ๊บก็อึดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนนะ ไหนเจอกับอดีตน้องต้นหน่อยละกันนะคุณเจดนะครับผมนะเออไอดีเก่านี่เป็นไอดีของน้องต้นนะหุ้ยมีคอสวินด้วยว่ะทุกคนเอาเลยเอาเรื่องเอาเรื่องผมบอกเลย คออัศวิน versus คอเกริวครับทุกคนนะซุยริวเรือเตะเข้าหรือเปล่ามาดูกันทุกคนนะโอ้โหตัดเลือดกันไปก่อนทุกคนนะเลือดหินทำลายฟ้า มาครับผมช็อตนี้ หนึ่งล้านห้าแสน damage ครับผมโอ้โหติดสนามพลังไปแล้วหมัดมังกรเหินนภาแบบสุดครัวผม passive พิเศษขั้นสองโอ้โหไล่เตะกันไปไล่เตะกันไปไล่เตะกันไปคออัศวินก็ไม่ไหว ไม่ไหว ผมบอกเลย คออัศวินก็ไม่ไหวทุกคน ซุยริวเตะแตกหมด ช็อตนี้คือ super telekinesis มาผมช็อตนี้โอ้โห buff กระหน่ำแดงทุกคนและโซนิกฝังสี่เงาไปที่ฟีนิกแมนนะผมติดไม่ย่อท้อครับผมแล้วยังไงต่อ super alloy momentum เก็บซุยริวที่ชุบขึ้นมาได้แต่กระบองเหล็กถือว่าเม็ด gem ค่อนข้างเยอะทุกคนตอนนี้นะผมก็ไฟตีธรรมดาไปครับผมแต่ชุบกันมาทุกคนแล้วหมัดมังกรเหินนภาของฝั่งคุณเจสัตคืนมาบ้างครับผมห้าแสนสามหมื่น damage เตะต่อเตะต่อโอ้โหเอาจะจัดทุกคนนะชุบมาบ้างเหมือนกันสำหรับฝั่งเราทุกคนแล้วตีธรรมดาไปจากฟินิกแมนผมแล้วก็ชุบมาเหมือนกันหมัดเหล็กจู่โจมมาไอ้ม้าเหล็กจู่โจมขออภัยทุกคนอือหือจังหวะนี้ตีไปครับผมปูบอม แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ สองหรือสามมาดูก่อนผมดูผิดสองครับผม buff ความเร็วมาเหมือนเดิมทุกคนนะโอ้โหตัดเรื่องไปผมแล้วเลื่อนหินทำลาย ฟ้า บอกให้นี่โอ้โหหนึ่งล้านห้าแสน damage ครับผมแล้วก็ซุยริวเตะธรรมดาเพราะมีลูกไฟใช้นะครับทุกคนนะช็อตนี้แล้วฟาดกระหน่ำพิษโลดมาช็อตนี้โอ้โหบึ้มมาอือหือสามล้านหกแสน damage แรงจัดทุกคนชุบกันมาแล้วขึ้น super telekinesis ครับผมช็อตนี้ ติดไม่เยอะติดดับลีอยู่แล้วสำหรับม้านะผมนะแล้วก็ตีธรรมดาแบบฟินิกแมนครับผม โหผมบอกเลยเดือดจริงๆทุกคนนะแล้วม้าเหล็กจู่โจม ซัดขึ้นมาผมช็อตนี้เข้าสู่ turn ที่สามของแท้ผมนะบทเพลงบันดาลใจ buff ความไวไปก่อนนะผมตัดเลือดตัดเลือดแล้วก็เลื่อนหินทำลาย ฟ้า บึ้มไปผมหมาตายแล้วครับผมเหลือกระบองเหล็กหนึ่งต่อหกจะไหวหรือเปล่าหมัดมังกรเหินนภาขอเตะหน่อยแล้วกันบึ้มไม่ติดไม่ติดกระดูกหักทุกคนอย่างนี้ซวย อย่างนี้ซวยทุกคนแล้วเขาฟาดมาต่อบึ้มอย่างนี้ซวยสี่ล้าน damage ครับทุกคนเขาฟาดมาโอ้โหเขาก็ปั้นกระบองเหล็กค่อนข้างสุดเหมือนกันนะสำหรับคุณเจดนะแล้วก็ super alloy momentum ครับผม แต่ถ้าเทียบกันจริงๆทุกคนระหว่างกระบองเหล็กกับซุยริวถ้าปั้นสุดแต่ผมว่ากระบองเหล็กได้เปรียบขวามากๆนะครับผมนะแต่ถ้าเป็นคออื่นเนี่ยซุยริวอาจจะได้เปรียบขวานะทุกคนนะกระบองเหล็กมันจะเก่งตอนคอโบล้อแบบโหดๆมากๆนะครับทุกคนนะคู่กับคิงนะบึ๊บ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 ใครอยากดูกระบองเหล็กสุดๆก็รอติดตามในช่องของคีคีได้นะครับทุกคนนะใน ไอ ดี ของจานน็อตเซิร์ฟเวอร์ห้าห้านะครับผม แล้วจังหวะนี้โอ้โหบึ้มบึ้ม บึ้มมาโอ้โหสี่ล้านนะผมช็อตนี้กระบองเหล็กไม่ตายครับทุกคนนะคือ super telekinesis มาผมเรียบร้อยผมว่าจะเก็บได้ทุกคนรอบถึงสี่ turn นะเฮ้ยกระบองเหล็กเซิร์ฟนี้อึดกันทั้งนั้นเลยว่ะอึดกันทั้งนั้นเลยว่ะทุกคนอ่ะไก่ทะยานฟ้าขอซัดกันน้องกั๊กหน่อยละกันครับผมช็อตนี้ น้องกั๊กครับผมตอนนี้เปิดมาก่อนแล้วผม บทเพลงบันดาลใจ buff ความไวให้กับแถวหลังของจานเนาะไอแถวหน้าของจานเนาะขออภัยครับผมแล้วตัดเลือดไปทุกคนนะเลือดหินทำลาย ฟ้าโอ้โหสองล้านเก้าแสน damage ครับผมเหลือกระบองเหล็กเพียงตัวเดียวครับผมช็อตนี้แล้วหมัดมังกรเหินนภาครับผมจังหวะนี้โอ้โหปิดเกมไปได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรเอาจัดๆทุกคนนะแล้วคนอีกคนนึงทุกคนนะคนนี้ต้องโดนแล้วทุกคลิปนะเวกเตอร์นะผมขอจัดมาหน่อยแล้วกันเออเวกเตอร์นี่น่าจะโดนเลือดหินทำลายฟ้าก็แตกหมดแล้วนะครับทุกคนนะบทเพลงบันดาลใจ buff ความไวไปก่อนครับทุกคนช็อตนี้แล้วก็ตัดเลือดไปที่ดวงครับผมตัดเลือดตัดเลือดถึงสามตัวทุกคนนะและเลื่อนหินทำลาย ฟ้าเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหโคตรตึงจัดผมบอกเลยนะเออตึงจัดนะคือแบบอะไรวะจานซุ่มเกินสองแสนเก้าแล้วสองแสนเก้าอะไรวะสองแสนเก้าคืออะไรวะไหนดูนี่มีใครทักมาให้ตีว่าอันนี้ปาร์เกอร์บอกว่าอยากเข้ากิวได้เข้ามาแล้วนะได้เข้ามาแล้วนะเออ เอฟ ซี ครับ ซี เอ็กซ์ สภาอันนี้ ซี เอ็กซ์ อ๋อแม่ง จัดแม่งเลยแล้วกันไอตัวนี้จัดแม่งเลยแล้วกันนะทุกคนนะเออไอนี่มันปากดีจัดมาเลยแล้วกันทุกคนนะกระสอบทรายผมบอกเลยกระสอบทรายไม่ต้องถึงมือจานนั้นหรอกไอกาโหลกเก้าเก้าเนี่ยเจอผมก็แตกนะกาโหลกเก้าเก้านะทุกคนนะ ฟึบ กาโลมันไล่เคาะมาครับผมช็อตนี้แล้วเลื่อนหินทำลายฟ้าไปโหอยากให้ซูวีเตะมาให้แตกหมดทีมเลยว่ะทุกคนพอเลื่อนหินทำลายฟ้ามันติดไม่ย่อท้อตัวหนึ่งไงหลักๆทุกคนมันยังแบบว่ามีมีหืออือได้อยู่ไง หมัดมังกรเหินนภาไปบึ๊บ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 ไปโอ้โหเรียบร้อยทุกคนนะเรียบร้อยไม่ได้หืออือ ไม่ได้หืออือทุกคนนะตัวผมเป็นเด็กอันนี้ผมเจอช่องพี่ด้วยอ่าคนนี้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม เออให้ฝากไปกดติดตามช่องจานน็อตกันด้วยนะครับทุกคนนะเผื่ออนาคตจานน็อตบ้านลงคลิปนะผมชื่อช่องก็คือจานน็อตภาษาไทยตรงตัวเลยนะทุกคนนะเออนี่ เอฟ ซี ครับอ่าตอบให้จานน็อตหมดแล้วอันนี้เราตอบให้หมดแล้วทุกคนนะประมาณนี้ทุกคนนะในวันที่สิบเอ็ดแห่งเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะได้มีโอกาสเปิดยอดเติมให้ทุกคนดูนะผมนะแล้วก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ช่วยส่งผมไป หนึ่งหมื่น subscribe เพื่อเราจะไปเปิดยอดเติม ไอ ดี จานน็อตตัวหลักเซิร์ฟเวอร์ห้าห้ากันด้วยนะครับทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ